โยมทั้งหลายเคยเป็นไหม อารมณ์โกรธมันเหมือนไฟ เผาใจให้ร้อนรุ่ม กลุ้มอกกลุ้มใจ วันนี้อาตมามีวิธีดับไฟโกรธง่ายๆ ในหนึ่งนาที โยมลองทำตามดูนะ เริ่มจากเมื่อรู้สึกว่าความโกรธกำลังจะมา ให้โยมหยุดหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ สักสามครั้ง โยมลองสังเกตลมหายใจของตัวเอง มันกำลังเข้ากำลังออก รู้สึกถึงมัน อาตมาเคยได้ยินหลวงปู่ชาท่านสอนว่า ความโกรธเหมือนงูพิษ อย่าไปจับมัน โยมไม่ต้องไปต่อสู้กับมัน แค่รู้ว่ามันมา แล้วปล่อยวาง ลองเปลี่ยนความคิดดูบ้างโยม บางทีเรื่องที่ทำให้เราโกรธอาจไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิด ลองมองในมุมของคนอื่นดูบ้าง โยมอาจจะเข้าใจเขามากขึ้น ถ้ายังไม่หายโกรธ ให้โยมลองหากิจกรรมที่ชอบทำ เช่นอ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือเดินเล่นในสวน ความสุขเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้จะช่วยดับไฟโกรธในใจโยมได้ จำไว้นะโยม สติมา ปัญญาเกิด ความโกรธดับ ทุกข์ก็คลาย ขอให้โยมทั้งหลายมีสติอยู่กับตัว เจริญในธรรม สาธุ